คุณผู้ชมคะด้วยคุณสมบัติของก๊าซ NGV ที่สะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตลอดจนมีราคาที่ถูกกว่าเชื้อเพลิงอื่นประมาณ สาม เท่า ส่งผลให้ก๊าซ NGV ถูกนำมาใช้เป็นพลังงานทางเลือกเพื่อทดแทนน้ำมันเพิ่มมากขึ้น ส่งผลทำให้มีจำนวนรถ NGV สะสมถึงในปีที่ผ่านมาจำนวนกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คัน และมีปริมาณการใช้ก๊าซ NGV ถึง แปดพัน ตันต่อวัน ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่จะมีผู้รอเข้าคิวรับบริการเติมก๊าซ NGV เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน เมื่อเป็นเช่นนี้กลุ่มปตท.จึงได้เตรียมแผนเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการ NGV อย่างทั่วถึง เพื่อส่งต่อความสุขและความสะดวกสบายในการใช้ NGV ผ่านการบริหารจัดการอย่างครบวงจร โดยเพิ่มปริมาณการจ่ายก๊าซของสถานีหลักเพิ่มจำนวนสถานีบริการ NGV ตลอดจนเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเวลาในช่วงเร่งด่วน ตลอดจนส่งเสริมการขายก๊าซ NGV รูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นการขายตรงจากแนวท่อด้วยคุณภาพก๊าซสูง พรีเมียมเกรด และคิดราคาจำหน่ายตามค่าความร้อนของก๊าซให้กับผู้ประกอบการขนส่ง เพื่อลดปัญหาการรอคิวเติมนาน และยังส่งผลให้มีก๊าซ NGV บริการกับผู้ใช้รถ NGV ทั่วไปเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าลูกค้าเฉพาะกลุ่มอย่างลูกค้าในกลุ่มแท็กซี่เป็นเป็นต้นเนี่ยนะฮะมีความจำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงพร้อมๆกันในเขตพื้นที่ชั้นในนะครับก๊าซ NGV เป็นก๊าซที่ดีสะอาดนะครับแต่ก็จะมีปัญหาความยากลำบากในการขนส่งฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยควรจะ reserve นะฮะไว้ให้กับรถบรรทุกหรือรถสาธารณะนะครับก็จะขออนุญาตฝากถึงพี่น้องผู้บริโภคคนไทยไว้ด้วยครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้ใช้รถ NGV ที่ไม่ใช่รถสาธารณะ โดยเฉพาะรถบ้านนั้น หากหลีกเลี่ยงการเติมก๊าซ NGV ได้ในช่วงเที่ยงถึง สี่โมงเย็น ซึ่งเป็นเวลาส่งรถของกลุ่มแท็กซี่สาธารณะ ก็จะช่วยให้ทุกฝ่ายได้รับการบริการที่สะดวกและรวดเร็วขึ้นนะคะ